สวัสดีค่ะ ตื่นนอนมาตอนเช้านะคะ เราก็จะ ทานอาหารเช้ากันนะคะ แล้วก็จะมีโปรแกรมซ้อมเช้าวันนี้รถออกแปดโมง เราจะซ้อมช่วงเช้านะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็ซ้อมช่วงบ่ายอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็ เช้านี้นะคะ อาหารหลักก็คือขนมปังปิ้ง แล้วก็วันนี้มีข้าวผัดกุ้งนะคะ เอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งดิ ข้าวผัดไก่ เออ กินรองท้องกันก่อน แล้วก็ไปซ้อมเช้ากันจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ไปเก็บภาพตอนกินข้าวมา อืม กินเสร็จแล้วมาเล่าให้ฟังก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา เปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมไปซ้อมเช้ากันจ้า ตื่นเช้ามากปกตินี่นอนดึกตื่นสาย ตอนนี้เข้าสู่โหมดนักกีฬาเต็มตัวค่ะ ก็ นอนเร็วตื่นเช้านะคะ กินข้าวครบสามมื้อตั้งใจซ้อมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการซ้อมเช้าของเรานะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยจ้ะ ขึ้นรถเตรียมเดินทางออกไปสนามซ้อมกันเลยค่ะ ถึงสนามซ้อมแล้ว เดินขึ้นสนามจ้ะ ก็จะเหมือนวิญญาณนิดนึง เพราะว่า มันเช้าอะนะ ส่วนนี้โค้ชค่ะ
ยามเย็นเห็นแสงลำลาย
<laughs> อันนี้โค้ชค่ะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ห่างกันสักพักนะคะ แยกกันนอนนะคะ
อาทิตย์จะลับโลกไป
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา ขอแค่เดินเบียดนิดนึงก็เอาค่ะ ทุกคนไป ตอนนี้เขาเป็นโค้ชเราต้องอยู่ห่างๆไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะโดนซ่อม เทรนเนอร์สุดหล่อ มาถึงก็ทำความสะอาดสนามกันก่อนเลยจ้า ทุกวันค่ะ โดยที่น้องๆจะเป็นคนกวาดก่อนนะคะ พี่ๆใส่รองเท้า เสร็จแล้วพี่ๆใส่รองเท้าเสร็จก็จะไปสลับกับน้องๆจ้า ไปเลย เจ้าหน้าที่สนามได้รับเกียรติจาก มลิกากันทองปิยนุชแป้นน้อย
ใช้เสร็จแล้วไปใส่รองเท้า
นี่นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สนามได้รับเกียรติจาก สุวัตตาไพโรจน์ วัชริยันวันแจ่ม นำทีมโดยณัฐพงษ์เกษาพันธ์ คนฉีดสนุกใหญ่เลยนะ
เปียกเลยเลยเนี่ยโอ้ยปวดนิ้วเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เฮ้ยสองคนนี้แบบพร้อมเพรียงมากเลยอ่ะ ชนกันเหรอ อะไรเนี่ยเธอถอยหลังไม่ได้เหรอ อ๋อเหรอ
แล้วหัวมันหมุนเนี่ยอันนี้มันเหมือน
ให้น้องถูข้างนอกเอา ผัดสามนะคะอันนี้เป็น generation อายุรองลงมาจากปิยนุชและมาริกานะคะ นำทีมโดยมาริกานะคะ ที่พันสองนี่คือพันมาไว้ฉีดน้ำนะคะเพราะว่าตัวฉีดบีบยาก หลังจากทำสนามเสร็จนะคะพวกเราก็ขอตัวไปซ้อมกันก่อนนะจ๊ะไม่มีคนถ่ายคลิปให้จ้าไปซ้อมก่อนนะ
ไหนลองค่ะ
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
เลิกซ้อมเสร็จค่ะพรีเซนเตอร์หลักค่ะ
หอมมาก
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
ไม่รู้
ซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน
ซาสกิไทยแลนด์นะคะของอีเหมียวอันนี้ออกใหม่แบบพกพาน่ารัก
เข้าไปดูได้ที่ไหน
หอมมากซาสกิ underscore th ใน ไอ จี นะคะ
ส่วนคนนี้เป็นตากล้องประจำทีมนะคะรูปสวยๆคนนี้ล่ะค่ะถ่ายให้
พี่น้องเอาใหม่ หรือพี่น้องจะลงอันนี้ หนึ่งสองสาม
นี่
ไม่เห็นอันนั้นนะมันบังมือโอเค
ซ้อมเช้าเสร็จแล้วนะคะก็ ทำความสะอาดเก็บของแล้วก็เตรียมกลับที่พักค่ะ ซาสกิไทยแลนด์นี่
วันนี้ขอแก้ตัวใหม่นะคะ
เออโอเค
ขอแบบขอซ้อมเสร็จนะคะ
ซ้อมเสร็จก็เดินออกจากโรงยิมแล้วก็ขึ้นรถบัสจ้า วันๆเราก็ประมาณนี้จ้ะ โรงยิม
ทำเช้าประมาณ
ผู้โชคดีค่ะ
สักแปดโมง
ต้องขอบคุณ
รัศมีแข
ใช่แขเลือกให้
ใช้อย่างที่ยังไม่ได้ใช้
ซ้อมเสร็จแล้ว happy
สองทุ่มครับเดี๋ยวผมโทรไปใหม่ก็ได้ครับวันจันทร์
ซ้อมเสร็จแล้ว ดูหน้าคนซ้อมเช้าเสร็จ ไหนนะเป็นอะไรนะคะ ตืดตืด
เต้นได้นะ
ตอนหลังไม่ทำเลย
มันจะมีแอปจองอยู่
ถึงแล้วทิว
ระวังรถเรียกโทรศัพท์
ดูให้หน่อยชวนเธอก่อนเลย
คิดเหรอว่าชนคนเดียว
ชนแล้วกระเด็นใช่ไหม รถเราสวยมาก
บอกบอกน้อง
ซ้อมเช้าเสร็จก็เข้าที่พักจ้ะ ข้าวเที่ยงมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อะไร
เย็นตาโฟ
มื้อเที่ยงนะกินแล้วก็แยกกันนอนเตรียมรอซ้อมเย็น เนี่ยโค้ชโหดเหรอโค้ช เขาบอกว่าโค้ชโหด
กินอะไรกันนะ
โค้ชโหดมันโกรธใครอะค่ะ
หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะก็เป็นเวลาพักผ่อนของพวกเรานะคะก็จะมีเวลานอนพักผ่อนนะคะเตรียมตัวซ้อมในช่วงบ่ายกันต่อจ้ะ ก็ประมาณนี้ค่ะโปรแกรมซ้อมเช้าของเรานะจ๊ะช่วงซ้อมไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะเพราะว่าทุกคนก็ต้องโฟกัสกับการซ้อมไม่มีใครว่างมาถ่ายคลิปให้เรานะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะออกไปซ้อมเย็นกันอีกหนึ่งรอบจ้าสนุกสนานประมาณนึงเลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะขอบคุณค่ะอุ๊ยหรือว่ายังไม่ลาดีนะเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายกันดีกว่าว่าเราออกไปซ้อมกันประมาณไหนนะจ๊ะ เป็นการสับขาหลอกใช่ไหมเหมือนจะลาแต่ยังนะเดี๋ยวมารอดูค่ะขอตัวไปนอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาตอนบ่ายไปซ้อมกันจ้า อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะต้องนอนเก็บแรงก่อนนะคะเพราะว่า เย็นนี้ต้องไปซ้อมกันอีกหนึ่งรอบจ้ะ เวลาก็ตอนนี้ชีวิตก็จะวนเวียนประมาณนี้นะคะเพราะว่า เข้าสู่โหมดนักกีฬาอีกรอบนึงเนาะก็ นอนค่ะนอนนอนตอนนี้ต้องนอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตื่นมาเจอกันตอนบ่ายนะจ๊ะ ตอนนี้ตื่นนอนแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ายสามแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ เตรียมตัวออกไปซ้อมเย็นกันนะคะ เด็กๆก็ออกไปกันก่อนนะคะไปซ้อมก่อนพี่ๆก็ตามไปหลังจากน้องๆยี่สิบนาทีจ้ะ เดี๋ยวเราไปซ้อมเย็นกันค่ะ อือหือ วันนี้ฝนตกจ้ะ ตกแรงด้วยนะคะแล้วเพิ่งมาตกตอนจะออกไปซ้อมกันนะคะ แอบดูแอบดูโค้ชกัน ฝนตก ตกแรงด้วย โค้ชยักษ์ไปแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปซ้อมนะคะ แล้วเอ่ออยู่ๆอยู่ๆตื่นเดินมานางก็แบกกางเกงในค่ะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันใส่กางเกงในมาหรือยัง
เจอ เจอนอน ไม่เห็นใส่กางเกงในมาซ้อม
เพราะอะไรเพราะก็
กางเกงมันมีซับใน
แล้วใส่ไหม
ใส่นี่ใส่เควินคายเห็นไหมเควินคาย
ไหนไหน คุณน่ะ โชว์ด้วยนะคะทุกคน ใส่ค่ะนางใส่มา ตอนนี้ก็กำลังเดินไปซ้อมไปขึ้นรถ รถจะจอดรอหน้ารีสอร์ทแบบนี้จ้ะ ก็เดี๋ยว ไปซ้อมเย็นกันนะคะ นี่มีกระติกน้ำเวลามีกระติกน้ำด้วย กำลังทยอยเดินมาแล้ว
เจ้าสาวที่กลัวฝน
เจ้าสาวที่กลัวฝน
หมา